ตอนนี้นะครับ mileage ของผมก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด mileage นะครับ เดี๋ยวผมขอขอแลกสมบัติในหมดแล้วกันนะครับ ได้มา สองร้อยเจ็ดใบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาหาตำรานะครับ ว่าจะได้ตำรากี่ใบนะครับ โอเค ไปสุ่มกันเลย
A few moments later.
สองร้อยเจ็ดใบนะครับ โอกาสจะ drop ตำราได้กี่ใบนะครับ โอเค สมบัติมัมมี่ครับ ขนนกเข้ามา สวยครับ ไอตัวนี้ไม่น่าใช่นะ สวยครับ สมบัติตีไว โอเค ตำรามานะครับ หนึ่งใบนะ สวยครับ อ่า มาติดกันเลยครับ ใบที่สองนะครับ สองใบแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่า ขนนกเข้ามา ขนนกมาก็ดีนะครับ ครบเพลิงมา ครบเพลิงไม่ได้ใช้นะ มาครับ ได้สองใบนะครับ เพื่อนๆ เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครั้ง สวยครับ มาอีกใบหนึ่ง เป็นสามใบแล้วนะครับ ตำราออกสามใบนะครับ เสียไปหนึ่งร้อยคูปองนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นะ เดี๋ยวก็สุ่มมายาวเลยครับ อืม เหมือนจะเงียบนะ <laughs> โอเค ไอ้มัมมี่นี่มารัวๆเลย เหลือห้าสิบใบสวยครับ สมบัติตีไวนะ สมบัติตีไวนี่ก็หายากพอๆตำรานะครับ มาครับรอบนี้ว่าไง โอเค ฟามิงโก้ อ่ะ จะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเค อ่ะ ขอแลกต่อแล้วกันนะครับ อีกสี่สิบใบเพื่อนๆ ตีคร่าวๆก็สมบัติรอบนี้ก็สองร้อยห้าสิบใบนะ ตั๋วนะครับ ตั๋วแรกนะ ตำราออกมาแค่สามใบเองนะ ถือว่า อืม สำหรับผมผมว่าเกลือนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วห้าร้อยใบนะ ได้ตั้งแปดชิ้นนะ รอบนี้ได้มาสามชิ้นนะครับ อ่ะ ไอ้ผ้าคลุมนี้ก็ได้มาเพิ่มนะ เป็นเวลหกแล้วนะครับ ไอ้เมืองหน่อน้อยนี้ไม่มีประโยชน์เลยเลยนะ แต่ว่าเป็นระดับ epic โอเคครับ เพราะได้มาสามใบนะครับ ถือว่าเกลือนะครับรอบนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ